สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดคลิปมาด้วยเจ้าเสี่ยวเอ้อ แม่นั่งท่าเดียวกันกับยาย นี่แมวแปลงร่างเป็นยายหรือยายแปลงร่างเป็นแมวกันแน่ สักพักหนึ่งเมื่อถึงเวลากินข้าว แต่ในวงข้าวเรานั้นมีปลาดุก แมวก็พร้อมนะ คือเหยียบมาบนตักเลย อีกนิดนึงก็คือจะมานั่งบนตักยายแล้ว ไม่แบ่งให้ก็ไม่ไป ถ้ากระโดดกินจากปากได้ก็น่าจะกระโดด และตกบ่ายมาฟูก็ขอขึ้นมานอนด้วยเนาะ โดยสภาพของเขาอันนี้คือนอนจริงๆนะ ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรค่ะ แต่ว่าการหลับมันก็อาจจะดูแบบนิ่งๆแปลกๆ แต่ก็คือ เฮ้ย กระบะนี่มันจะง่ายแน่ไม่ง่ายแน่ แล้วดูดิ เงื้องาบเงื้องาบอยู่ เห็นแล้วอดไม่ได้ ขอสะกิดนิดนึงว่าจะตื่นให้ไหม ก็ตื่นให้อยู่ แต่ก็คืออยากหลับอยู่ดี แม่ง่วงนอนมากเลย เขาหลับแบบนี้หลอดลมเขาหายใจออกวะเนี่ย และเช้าวันนี้ที่สดใสแดดแจ้งจ่างป้างมากเลย แล้วคือไม่มีอะไรทำค่ะ เจอเอ้ออีกแล้วตัวเดียวของนี่ ก็เลยเอาหูคู่ที่มันแตกเอามาใส่ เหมือนหูฟังเหมือนกันนะ หูฟังรุ่นใหญ่ คือแบบตอนเช้าเราไม่ได้เจอแมวนานแล้ว พอเรามาเจอแมวเราก็มาเติมพลังจากแมว แมวก็น่าจะว่าจะอยากเติมพลังให้แกเลย นี่คือล่าสุดเจ้าเสี่ยวฟูลงมาแล้ว คือวันนึงทำงานประมาณ 6 ถึง 7 ชั่วโมง แล้วก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้เจอแมว พอเรากลับมาเจอแมวแล้วรู้สึกว่าโอ้ยชีวิตมันกระปรี้กระเปร่ามากเลย เราทำงานที่ชีวิตห่อเหี่ยวมาก และแมวที่บ้านต่อให้โตแค่ไหนเขาก็ยังดมดากกันอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นแมวส้มดมแมวส้มหรือแมวตัวอื่นดม ก็คือดมกันเองทั้งหมดทั้งบ้านนั่นแหละ พอแมวเดินมาที่ถนนสิ่งหนึ่งที่เขาจะขาดไปไม่ได้เลยคือเขาจะมานั่งตรงนี้แล้วก็คอยนอนกลิ้ง หรือไม่ก็จะคอยเลียทำความสะอาดตัวเอง เฮ้ย มีไม้ตกมาจากฟ้าแม่ เป็นการแสดงที่ไม่แนบเนียนเลย คือไปเขาก็ชอบแฮ่นท่อนไม้มากเลยนะทุกคน แฮ่นไปแฮ่นมาแฮ่นมาแฮ่นไปยังไงไม่รู้แหละอะ ดูดีๆ ไม่เชื่อ ติดแข้วเจ้าของ ก็งงเหมือนกันนะ ไม้ติดแข้วได้จังได๋ ก็คือน่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อนหรือไม่ก็แม่แข้วเราหักปะนั่นน่ะไอ้อ้วน คือไปเขาเป็นแมวที่มีประสบการณ์เอาตัวรอดได้ดีกว่าคนอื่นนะ เนื่องจากว่าเขาเคยหายไปแล้วเขากลับมาได้ นั่นแสดงว่าเขามีความสามารถในระดับหนึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่แบบภาคภูมิใจมากคือแมวหายไป ไม่ใช่ดีใจที่แมวหายไปนะ แต่แมวกลับมาแล้วก็คือกลับมาได้ มันเป็นแบบความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่แบบแมวเขากลับมาหาเราแสดงว่าเขาคิดถึงเราแหละค่ะ ไอ้บุญที่ทำมาครึ่งชีวิตก็น่าจะหายไปกับการอธิษฐานขอพรให้แมวได้กลับมานี่แหละ พ่อหนุ่มนั่งแบบนี้อะไรมันเด่นเหลือเกิน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ล่าสุดแมวพามาตามเส้นทางของแมว นี่ก็เป็นพวกกระดูกไก่กระดูกหมูที่เขาเอามาให้หมาเนาะ ก็คือเขาก็มาเขี่ยไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นที่ของเขาไม่ใช่ที่ของเรา อันนี้เราว่าอะไรเขาไม่ได้นะจ๊ะ เส้นทางธรรมชาติตรงนี้มันก็จะเป็นแปลนหน่อย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหมาแมวไก่คือสัตว์ทุกสิ่งก็คือเดินผ่านตรงนี้หมดนะ ล่าสุดไปก็คือลับเล็บอยู่บนซากอะไรวะนั่นน่ะ กกอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วไป แล้วฟูก็กำลังจะกินตะไคร้ แอบกินตะไคร้เขาด้วยนะ ก็กินกับเขาด้วย แต่ว่าล่าสุดเจ้าเสืออ้ายอยู่ไหนอะ อ้าย โอ้โห ยังไม่ตื่นเหรอมั้งนะ ตะไคร้ที่บ้านโตแทบไม่ทันแมว จะบอกว่ากินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ตัวอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้อ้วนหรอก จนมาเจอลูกแมวเมื่อวานนี้แหละ โอ้ ตอนนี้น้อยเท่ากระเปาะมือ แต่พอไตใหญ่มานี่คือ โอ้โห อุ้มสองมือแทบจะไม่ไหว เฮ้ย อ้าย อ้ายมาแล้วอยู่ตรงนั้นไง ฉันก็ว่าฉันนั่งตัวใหญ่ตรงนี้อยู่นะ เจ้าเสืออ้ายมันเห็นฉันปะเนี่ย ล่าสุดไปฟูมาเนาะ ก็คือพากันมาลับเล็บอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เล็บบ้านเรานี่คือยาวเร็วมากเลย เพราะว่าแมวเรานั่นคือขยันลับเล็บ เอ๊ะ แมวตัวนี้แปลกๆ ปกติเขากินตะไคร้ไม่ใช่เหรอ แต่นั้นไม่ใช่ต้นตะไคร้แน่นอน มันคือต้นอะไร และล่าสุดฉันว่าเจ้าเสี่ยวไปมันแอบกินอะไรสักอย่าง เฮ้ย อะไรวะ อ้ายก็ขอประทับรอยเล็บซะหน่อย ไม่เคยน้อยหน้ากันสักคน แมวบ้านเราเนี่ย ป้าถึงเวลาขึ้นบนบ้าน อ้ายมาทีหลังอ้ายก็จะได้เล่นแป๊บเดียว แต่ทีนี้เรียกแมวแล้วแมวไม่ไป ทำไงดี สงสัยยังติดเล่นอยู่ ตามขึ้นมาทีหลังแล้วกันนะ ส่วนทางนี้ไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย